แห่กรี๊ดความน่ารัก 3 พิกัดถ่ายรูปคริสต์มาส ฟินทุกช็อต พร้อมโปรดีๆ สินค้าอร่อยจาก NH Food คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงกำลังมองหาสถานที่เก๋ๆ ถ่ายรูปกับบรรยากาศคริสต์มาสสุดแสนน่ารัก เตรียมตัวอัพรูปลงโซเชียลกันรัวๆ มาเริ่มกันเลย ประเดิมที่แรกเซ็นทรัลเวิลด์สถานที่ถ่ายรูปสุด cute บรรยากาศสุด feel มาก บอกเลยว่าปีนี้เขาจัดเต็มจัดหนัก ตกแต่งธีมคริสต์มาสสุดอลังการ พร้อมมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมากมาย มาต่อกับที่ที่ 2 เซ็นทรัลเอมบาสซีแนะนำเลยกับอุโมงค์ไฟคริสต์มาสระย้าวิบวับ อย่างสวยเลยนะ บอกเลย แนะนำให้แต่งตัวหรูหรา dress up กันไปเลย ตามต่อกับที่ที่ 3 MBK Center ถ่ายรูปเพลินๆเลยจ้า หิวแล้ว แวะหาของกินอร่อยๆ ที่ Don Don Donki สาขา MBK กันละลาละลาไส้กรอกสไตล์ญี่ปุ่น และอกไก่นึ่ง NH Food อร่อย ทำง่ายหลายเมนู แถมยังได้สุขภาพดีอีกด้วย จัดมาเลยจ้า อกไก่นึ่งรสดั้งเดิม 1 แถม 1 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ธันวาคมนี้ และอีก 1 โปร 1 แถม 1 ไส้กรอกอาราบิกิพริกขี้หนูสวน ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาถึง 5 มกราคม 68 NH Food อร่อยง่าย สไตล์ญี่ปุ่น สนุกกับเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่นี้กันนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย